โอเคครับ มาอีกแล้วนะครับ เป๋ๆมานิดหนึ่งนะครับ ดินแข็งมากเลยตัวนี้แข็งสุดๆเลยครับ หินลูกรัง ยาวแล้วครับ โอ้โห มันสุดจริงๆ ความแข็งนะดินน่ะ ยาวแล้วยาวเลย ดูครับไม่ลงเลยครับ แข็งปกเลยครับ มีหินด้วยครับ สะใจละงานเนี่ย แข็งปรกเงี้ยเนี่ย นี่ก็แย่เลยสิครับเรา ครับ มาแล้วครับ นะครับ ดินแข็งปรกๆเลยครับตัวนี้ครับ ดูครับ สาดกระจายเลยครับ ดูครับ อือหือ ดูครับ ดูครับ ไถจะหว่านข้าวนะครับ ปี67นะครับ โอเคครับ ยาวครับยาวเลย ยาวเลย ไปเก็บทีเดียวครับ รอบเดียวจบครับ ยาวแล้วครับ ยาว เอาละครับ ยาวแล้ว โอ้โห สาดกระจายแล้วครับ ครับ โอเค จบครับ จบแล้ว โอเค 8 ไร่ครับ ไม่รู้ใช้น้ำมันไปเท่าไหร่ครับตัวนี้ เบา เบา เบาครับลูกพี่ เบา ลูกพี่เบา เดี๋ยวท้ายรถนะลูกพี่ครับ เบาลูกพี่ เบา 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 โอเคครับ เดี๋ยวรถออกก่อนครับ